เครื่องกรองน้ำแบบ Subscribe ระบบ อาร์ โอ จ่ายแค่เดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ดูแลฟรี ห้า ปีไม่มีจ่ายเพิ่ม เริ่มจาก Coway คือใครก่อนเผื่อหลายๆคนยังไม่เคยได้ยินนะคะ Coway เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ตัวท็อปๆในเกาหลีเลยนะ ในเรื่องของเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศ และตอนนี้เขาก็มีผู้ใช้กว่า แปด ล้านคนทั่วโลกแล้ว และในไทยเนี่ย Coway ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ตัวท็อปด้วยเหมือนกัน ใครที่เป็นอาร์มี่เนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้ BTS มาเป็น brand ambassador ยกวงเลยนะคะ
BTS는 Coway.
โอป้าส่วนเรื่องบริการเนี่ยเขาเด่นและแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงบ้าง Coway เขาให้บริการเครื่องกรองน้ำแบบระบบ Subscription ค่ะ งงใช่ไหมก็คือเหมือนเวลาเรา sub Netflix YouTube รายเดือน แต่ว่าเป็น sub เครื่องกรองน้ำค่ะ ได้น้ำสะอาดไปกินทุกเดือนกันไปเลย แล้วการ Subscription เนี่ยมันเหมือนการผ่อนจ่ายหรือเปล่าออยว่าไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าการที่เราผ่อนจ่ายเนี่ยค่าซ่อมค่าบำรุงค่าอะไรต่างๆ เราต้องจ่ายเองทั้งหมด แต่พอเรา Subscription แล้วไม่ว่าจะเป็นไส้กรอง ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยทาง Coway เขา support ให้หมดเลยค่ะ ไม่คิดเงินเพิ่มเลย ใน หนึ่ง เดือนเนี่ยจากปกติเราก็ต้องจ่ายค่าซื้อน้ำเป็นขวดๆใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนมาจ่ายค่าเครื่องกรองน้ำรายเดือนแทนถูกกว่าด้วยค่ะ ออยลองคำนวณเล่นๆวันหนึ่งเราก็ต้องดื่มน้ำประมาณหนึ่งลิตรครึ่งใช่ไหมก็ประมาณขวดละสิบ บาท แล้วไหนบางคนจะทำอาหารอีกชงกาแฟอีกอย่างคะ ก็ตกประมาณวันละ ยี่สิบ บาทแล้วกัน เดือนหนึ่งก็ สามสิบเอ็ดคูณยี่สิบ ประมาณ หกร้อยยี่สิบ บาทเลยนะคะ ไหนจะขยะขวดพลาสติกต่างๆอีก ปีหนึ่งเนี่ยก็ตกประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ขวด ระบบกรองของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ อาร์ โอ หรือว่า Reverse Osmosis ที่เราเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านก็ใช้กันอยู่แล้ว เพราะว่ากรองได้ละเอียดสุด ๆ เลย แถมเขายังเคลมว่าสามารถกรองน้ำประปาเค็มเป็นน้ำจืดได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ มาดูฟังก์ชันกันบ้างดีกว่าค่ะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความเรียบง่ายแบบนี้เลยนะคะ กรองเป็นน้ำในอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะปล่อยน้ำตลอดหรือว่าปล่อยมากปล่อยน้อยกี่ มิลลิลิตร เลือกได้เลยค่ะ บอกก่อนนะคะว่าการ subscription เนี่ยจะมีอายุสัญญาอยู่ที่ ห้า ปี ซึ่งใน ห้า ปีเนี่ยก็จะมีโคดี้ซึ่งเป็นพนักงานที่จะคอยดูแลเราทุกเรื่อง ตั้งแต่การตรวจเช็คเครื่องกรองน้ำทุก สอง เดือนรวมไปถึงการทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในไส้กรองถังเก็บจุดต่างๆที่น้ำผ่าน อันนี้พิเศษเพราะว่าเขาจะมีเครื่อง Care Kit หน้าตาแบบนี้ มาให้ด้วย ดูล้ำๆหน่อยเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีที่เขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำโดยเฉพาะเลย มั่นใจกว่าเราทำความสะอาดเองแน่นอน และพอถึงเวลาเปลี่ยนไส้กรองเขาก็จะนัดเราเข้ามาเปลี่ยนให้ตามเวลาทุกๆ สี่ เดือนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรต้องเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาก็จะรับประกันให้ทุกส่วนเลยค่ะ ย้ำอีกทีว่าทั้งหมดนี้ฟรีนะ เราจ่ายรายเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ห้า ปีก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทใช่ไหม ราคาก็จะประมาณเครื่องกรองน้ำทั่วไปเลย แต่ว่าเราได้ service มาเพิ่มโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และถ้าครบอายุสัญญาแล้วเครื่องก็จะเป็น